เจ็บจนจำจนวันตายถ้าเราเดินไม่ได้ เราเป็นอัมพฤกษ์เราเป็นภาระกับลูกหลานร้องเลยตอนที่ปวดนี้ร้องเลย คุณหมอบอกว่าผมทำได้และผมให้โกไข่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อันนี้คำพูดคุณหมอเลยเป็นสิ่งสำคัญหมอคนนี้แหละผมฝากชีวิตไว้กับหมอคนนี้แหละ ผมชื่อโกไข่นะครับตอนเช้าถ่ายรูปตอนเย็นถ่ายรูปแล้วก็ลง Facebook ทำ TikTok ช่วยเหลือคนในกระบี่ใช้แฮชแท็กว่าอิ่มอร่อยกับโกไข่เดินออกกำลังกายตอนเช้าประมาณ 19,000 แต่ระยะหลังเนี่ยคือยิ่งเดินยิ่งเจ็บ <laughs> มันยิ่งกดทับแล้วผมก็นอนไม่หลับกลางคืนสิ่งเริ่มต้นเลยอ่ะมันมีอาการปวดสะโพกมาก่อนแล้วผมอยู่ยืดมาถึง2ปีกว่าฝืนความรู้สึกมาจนกระทั่งมันครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณสัก 6-7 เดือนมันร้าวไปที่ขาแล้วทีนี้ผมก็ต้องกินยาบำรุงปลายประสาทคือยาบำรุงปลายประสาทมันก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุแล้วผมมีภาวะแทรกซ้อนเป็นเบาหวานนะคุณหมอบอกว่าทำได้คุณวิรุณไม่ต้องกลัวอันนี้คือคำพูดของคุณหมอผมเดินขึ้นบันไดบ้านไม่ได้ต้องนอนบนพื้นชั้นล่างคิดดูว่าต้องกระเถิบเข้าห้องน้ำแล้วมันนอนปวดอ่ะมันทรมานนอนไม่หลับพลิกก็ไม่ได้เจ็บจนจำจนวันตายครับผมนึกไปว่า ถ้าเราเดินไม่ได้ เราเป็นอัมพฤกษ์เราเป็นภาระกับลูกหลานร้องเลยตั้งแต่ตอน ที่ปวดนี้ร้องเลยแล้วก็มันรู้สึกว่า ถ้าเราเดินไม่ได้เราใช้ชีวิตถ่ายรูป ทุกวันใน Facebook ผมหรือใน TikTok ผม จะมีแต่รอยยิ้มที่ผมทำให้กับทุกคนผมมาผ่าตัดนี้เพื่อนผมที่เป็นอาจารย์เขาแคปหน้าจอผมไปลงนะเขาบอกกลับมานะรีบกลับมาจะได้ดูแสงเช้าทุกคนให้กำลังใจผมไปหาหมอกระดูกทำกายภาพมา2ปีกว่าทำทุกอาทิตย์มันได้ผลระยะหนึ่งฝังเข็มหมอปลายประสาททุกอย่างเลยครับเพื่อนๆผมที่กระบี่มาผ่าตัดที่นี่เกือบ10เคสแล้วมันทำให้ผมมีความมั่นใจแล้วผมก็เลยโทรมาคุยกับคุณลูกตาลเขาค่อยต่อสายกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าผมทำได้แล้วผมให้โกไข่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อันนี้คำพูดคุณหมอเลยเป็นสิ่งสำคัญหมอคนนี้แหละผมฝากชีวิตไว้กับหมอคนนี้แหละตัดสินใจพาเลยมาคนเดียวผมมาคนเดียวจริงๆคนต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวไม่มีลูกหลานมาหรือใครมาไม่ต้องเป็นภาระมาเองให้กระเป๋ามาถือว่ามาพักผ่อนทำป๊บเดียว
เคสคุณวิรุณมีภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วค่อยๆทรุดลงมาเรื่อยๆนะครับอันเนี้ยทรุดลงมาเรื่อยๆปุ๊บหมอนรองมันปูดออกมาแล้วมันหนีบเส้นประสาทก็มีภาวะปวดหลังร้าวลงขาหมอนรองบวมออกมาเส้นเอ็นหนาตัวขึ้นนะครับก็ทำให้โพรงประสาทสันหลังตีบเวลาเราทำผ่าตัดเคสพวกเนี้ยเราก็จะส่องกล้องเข้าไปนะตัดกระดูกที่งอกออกมาออกนะครับตัดไอตัวเส้นเอ็นที่หนาตัวขึ้นมาแล้วตัดหมอนรองที่ปลิ้นออกมาออกถ้าเราทำทั้งหมดครบทั้ง3อย่างนะครับอาการที่ปวดลงมาเนี่ยก็จะหายความยากของเคสนี้ก็คือเป็นมานานนะแล้วก็เป็นผู้ชายนะกระดูกค่อนข้างแข็งแรงอายุยังไม่เยอะมากพวกเนี้ยเวลาเราทำผ่าตัดเนี่ยช่องที่แคบมากๆต้องกรอกระดูกออกค่อนข้างเยอะพอเป็นผู้ชายกระดูกแข็งแรงเนี่ยบางทีการผ่าตัดก็จะยากขึ้นท่านนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตมาเยอะค่อนข้างลุยพอปวดแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากเดินลำบากรู้สึกว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้อย่างเดิมแล้วรู้สึกซึมเศร้ามากขึ้นหลังจากทำไปอาการปวดหายไปเนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติทำในสิ่งที่รักแล้วก็กลับมามีความสุขได้อย่างเดิม
เนี่ยผมผ่าตัดเมื่อวานวันนี้ผมเดินได้ ไม่มีอาการอะไรเลยที่เหมือนเป็นคนปกติทุกอย่าง ความรู้สึกที่ผมรอคอยแล้วก็กลับคืนมา ผมดีใจมากที่ได้เจอคุณหมอแล้วก็ทีมงานที่ผ่าตัดจนกระทั่งถึงทีมงานพยาบาลหรืออะไรทุกอย่างดูแลผมอย่างเต็มที่เลยไอ้นี่ผมถือว่าสุดยอดจริงๆครับชีวิตผมได้กลับคืนมาแล้วครับในสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันของผมเขาเรียกว่าความสุขโกไข่ <laughs> พี่น้องครับมานะอย่าเสียเวลาให้ทนเจ็บทนปวดอยู่ที่โรงพยาบาลชายชื่อคลินิก KLD นะลองค้นหาดูนะในเฟซผมก็มีอยู่ KLD มานะอย่าเสียเวลานี่ผมมาพา เมื่อวานวันนี้ผมเดินได้แล้วไอ้นี่อยากจะนำสิ่งที่ดีให้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย